สวัสดีจ้า แม่ยายสามาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้แม่ยายสาสิมาเว้าเรื่อง มันมีเด็กน้อยอยู่บ้านโนนฝายนะ บอกว่าขาดไปตอนหนึ่ง ตอนเด็กน้อย แม่ยายสาจำบ่ได้ คือตอนน้อยๆ นะ ไปหาเด็กน้อยหลาย บัดนี้ อยากกินบักแตงโม บัดนี้แม่ก็ป่วยตอนนั้นนะ เว้าถึงนี่ย้อนกลับไปตอนนั้นนะ เขาเว้าขาดตอนไปเก็บบักแตงโมนะ ไป ที่จริงแล้วต้องไปกับผู้ใดผู้ใหญ่นี่ เอื้อยบุตรดา แม่ใหญ่บุตรดานี่นะ ตอนนั้นลาวเป็นเอื้อยบุตรดา ไปเก็บ ไปหาบักแตงโม เพิ่นไปซื้อบักแตงโมบ้านโนนเหล่ บ้านเปือย บ้านเปือยอะ บักแตงโมเพิ่นปลูกไว้กับนาก็หลายเด้ทีนี้ บัดนี้ก็เป็นเด็กน้อยก็ไปนำเพิ่น เพิ่นเอาเงินไป 2 บาท เพิ่นว่าบ่เอาหรอกหล่า มึงอยากได้เท่าใดมึงเอาไปโลด มึงหอบได้หอบเลย กินอิ่มแล้วก็โลภมาก อยากเอากลับบ้านมานี่ ก็ถือกระหอบมาสี่หน่วยด้วยนะ เอามาได้แต่ข้างละสองหน่วยนะ ก็สองข้างละสี่หน่วยนะ บ้านเปือยมันก็อยู่ไกลเนาะ ย่างกับคันแทนามา โอ้ ตอนแรกก็ถือมาดีอยู่ละไป อยากโลภมากเนาะ ไปฮอดแล้วย่างตุ้มปะตุ้มเป นางย่างไปย่างมา โอ้ย สี่หน่วยก็เหลืออีกสามหน่วย ย่างไปบ่ไหว เมื่อยขาแฮง เหลืออยู่สองหน่วย ไปฮอดบ้านแล้วอิหยังก็บ่เอา อุ้มเอาแน่นอน ได้บักแตงโมฮอดบ้านหน่วยเดียว <laughs> ตัวน้อยหลาย <laughs> เพราะอยากจะกินเนาะ ก็ได้บักแตงโมมาให้แม่กินอยู่นะ ก็เลยว่านี่แหละประวัติที่ว่าไปหาบักแตงโมนะ นี่แหละ อันนี้มันเป็นเด็กน้อยผ่านไปแล้วนะ เอามาเว้าม่วนชวนสู่ ถึงบ่มีสาระหยัง มันก็เป็นชีวิตของแม่ใหญ่สาตั้งแต่เด็กน้อยนะ อยากจะเฮ็ด อยากจะเว้าให้มันจบเรื่องๆ ไป มีเรื่องหยังเล่า เว้ากันหลาย บัดนี้เฮาก็ย้อนกลับมาตอนนี้แม่ใหญ่สาไปอยู่ซาอุดีเด้นี่ ไปอยู่ซาอุดี ไปซาอุดีไป 2 ปี แต่กำหนดไปทำคอนแทค ทำคอนแทคไปกับเพิ่น 2 ปี แต่ไปฮอดแล้วอยู่ 2 เดือน โอ้ อิหยังนะ มันเข้ากับเขาบ่ได้ เข้าก็เข้าได้อยู่ คือแบบมันรับสิ่งแวดล้อมบ่ไหวจั่งซี้นะ เขาจะเป็นคนแบบออกไปตลาดนี่ เขาก็จะใส่ชุดดำ ปิดหน้าเหลือแต่ตาไว้เนาะ ไปอยู่เจ้านายก็ฮักอยู่นะ จักว่าฮักบ่ฮัก แต่เขาก็เอาไปนำนะ พอเอาไปแล้วก็ เพิ่นพาไปไสก็ได้แต่นอน นอน นอน นอนกับนอน ไปฮอดได้นอน กินข้าวกินบ่ได้ จ่อยอย่างหนักเลยไป มีอย่างเดียวคือนอน บัดนี้เจ้านายใช้อิหยังเว้ากันบ่ฮู้เรื่องนะ ก็เลยกลายเป็นเพิ่นสิตี บัดนี้เพิ่นสิตบหน้าแม่ยายสานะ บัดนี้พอให้ตบ เพิ่นแม่ยายสาถือเหมือนกัน ยาย ถ้าเธอตบหน้าฉัน ฉันก็จะแทงเธอ ใจใหญ่ ทั้งๆ ที่ไปอยู่ประเทศเขานี่ใจใหญ่ใหญ่ ยอมรับว่าใจใหญ่หลาย บัดนี้ก็ผ่านไปบ่มีหยังเกิดขึ้น บัดนี้เวลาเจ้านายแม่ญิงบ่อยู่บ้านนะ เจ้านายผู้ชายสิกลับมาบ้านเด้ ตอนบ่ายสิมาหานอนกับแม่บ้านนะ เพิ่นก็มาถามแม่ยายสาว่า สองสา สองสา มานี่ มานี่ แม่ยายสาก็ถามว่า What I have to do for you? You have to sleep with me, make love with me. โอ้ย นาย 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 บ่เอา บ่เอา ก็เลยบอกว่าจั่งซี้ บ่เอา บ่ทันอยาก บ่อยากเป็นมีสัมผัสเพศกับหัวหน้า บ่อยากไปนวดให้หัวหน้า แต่ถ้าเฮาบ่เอา เพิ่นก็บ่ขับขืนเฮาหยังเด้ เพิ่นก็ยอมรับเฮาอยู่ เพิ่นก็บ่บังคับเฮา ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนะ แต่ศรีลังกามันเฮ็ดนะ เพราะว่าศรีลังกามีอายุ 37 ปี มีลูกหกเจ็ดคน ว้าย มีลูกหาหยังหลาย คือแบบว่า ฉันมีลูกเยอะ ฉันต้องทำงานด้านพิเศษอย่างนี้ โอ้ย ได้เงินได้ทองส่งไปให้พ่อให้แม่กัน อยู่ศรีลังกาลูกมันหลายเนาะ ของแม่ยายสาบ่มีลูกเด็กยังสิไปเอา ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยบ่มีหยังเกิดขึ้น ถ้าเฮาบ่ยอม ถ้าเฮาบ่เฮ็ด เพิ่นก็บ่บังคับเฮาเด้ เพิ่นก็บ่ข่มขืนเด้ มื้อหนึ่งต่อมาก็มาเฮ็ดหยังให้เจ้านายผู้หญิงอีกแล้ว ผิดใจกัน ผิดใจกันนี่แหละ เพิ่นก็สิตีอีก บัดนี้เอาอีหลีกันนี่ ก็เลยกำลังจะแทง เอากรรไกรไปแทงเพิ่นนะ บัดนี้เพิ่นเลยย้านหลายนะ เพิ่นเป็นคนอียิปต์ อียิปต์นี่คนอีกึป ได้เมียคนอียิปต์ บ้านเฮาเอิ้นอียิปต์ คนเดนมาร์กเขาเอิ้นอีกึป บัดนี้ก็เลยกลายเป็นแบบที่บอกว่า โอ้ นอนดีๆ พอเจ้านายผู้ชายมาส่ำนั้นแหละ เพิ่นก็เลยจับกระชากหัวนะ นอนบ่ได้มีห้องนอนเด้ คนใช้สองคน นอนอยู่ตรงประตูนั่นแหละ เวลานอนแล้วแล้วก็เก็บผ้าห่มเข้าไปไว้ในห้อง ไว้ใต้เตียงเพิ่นนะ เพราะว่าเฮาบ่วางเกะกะ โอ้ย อยู่ก็มีห้องหลายห้อง แต่ลูกทุกคนเขาต้องนอนห้องไผห้องมัน พอไปอยู่ซาอุแล้วบ่เท่าใดทีนี้ บัดนี้เจ้านายผู้ชายพามาจับลากหัว จับหัวแล้วก็เอาขึ้นรถไป ก็บ่ถามว่าไปหยัง ตายก็ตาย ก็เลยคิดว่า ก็เอาเฉพาะพุทโธเข้าหานะ พุทโธ พุทโธ พุทโธอยู่ในใจ บ่เรียกร้องว่า อย่าเฮ็ดฉันเถอะ บ่ถึงพร้อมที่จะตาย ว่าจั่งซั้นเถอะ บัดนี้เพิ่นก็พาไปหม่องน้ำทะเลนะ ที่จริงเพิ่นจะข่มขืนก็ได้ เพิ่นจะฆ่าก็ตาย ว่าจั่งซั้น แต่แบบที่บอกว่าเฮาบ่ย้านเนาะ เพิ่นก็พาไปน้ำทะเล บัดนี้เพิ่นก็ไปยืนอยู่กับน้ำทะเล นึก เพิ่นก็เอาปืนออกมาจี้หัวนี่นะ ของยายสานี่ยืนขัดหลัง พร้อมที่จะตาย หายใจเข้าก็พุทโธ หายใจออกก็พุทโธ เรียกร้องไปมันก็มีความหมายเกิดขึ้น เพราะว่าเฮาคนเดียว ไห้บ่ไห้ พร้อมจะตาย ถ้าตายขอตายกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พุทโธ พุทโธ บ่เรียกร้องว่าซ่อยเหลือหยัง แต่เพิ่นเห็นจั่งซี้เพิ่นบ่ฆ่า <laughs> เพิ่น เอ๊ะ กูตายยังวะ เห็นแต่น้ำทะเลซัด พี พี ซัด ซัดอย่างนี้ เอ๊ะ กูทันได้ตายเนาะ เอ้า กูบ่ตายนี่วะ เอ้า บัดนี้เพิ่นก็พาไปกงสุลที่นี่ บ่เว้าหยัง บ่ปากหยัง จักสิเว้าหยัง บ่ปาก เพิ่นพาไปกงสุล กงสุลเพิ่นก็ กงสุลมันตี 2 เนาะ ตี 2 หรือตี 1 นี่แหละ เพิ่นก็เคาะประตูปัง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  ยามกงสุลคนไทยแหละก็ออกมาเปิด เพิ่นก็เอาเฮาเข้าไว้ในกงสุล แล้วเพิ่นก็ขับรถกลับบ้านเพิ่น ก็บ่ได้ว่าหยัง อยู่หม่องนี้ก็อยู่ ไอ้ยามนี่นั่น ทำเรื่องอะไรสิท่า แหม อยู่ดีไม่ว่าดี ไอ้ยามคนไทยนี่นะ นี่เนี่ยคนไทยนะ คนไทยมันเป็นคนมุสลิมนะ มันคนภาคใต้นะ บ่ฟังอีโหน่อีเหน่หยังเฮาเนี่ย ด่าเฮาบ่ได้ด่าดอก เว้าเสียดสีแหม ทำเป็นนั่น มึงฮู้ว่ากูผ่านตายมาขนาดไหน มึงมาถามกูเลยเด้อ หนูเนี่ยบักสัตว์ <laughs> นึกอยู่ในใจเด้อเนี่ย แต่ว่าเว้าอยู่ในใจล่ะ ด่ามันก็ด่าอยู่ในใจล่ะ ด่าบอกเรียบว่าแสบเลย สัตว์ มึงรู้เปล่า กูผ่านอะไรมาแล้ว บ่ แต่มันอยู่ในใจนะ คำนี้นะ บัดนี้ก็เข้าไปนั่งในกงสุล แต่บ่นอน นอนบ่หลับ ต้องบ่ฮู้ว่าเหตุการณ์สิเป็นจั่งใด บัดนี้เพิ่นก็ได้พาสปอร์ตมาเด้ เสื้อผ้าอยู่พุ้น เพิ่นก็เอาเสื้อผ้ามาให้หน่อยหนึ่ง แล้วเพิ่นก็มาตกลง มื้อรุ่งขึ้นเฮาก็เว้ากับหัวหน้ากงสุล คุณสันโดษนะ คุณสันโดษ แต่นามสกุลหยัง เพิ่นอยู่ประตูน้ำสมัยก่อน ยังถ้าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะ เพิ่นว่า โอ้โห เป็นผู้หญิงที่เก่งว่า เขาก็ โอ้ หนูอยากกลับบ้านแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยดีกว่า เพราะที่นี่มันเป็นคนละประเพณี คนละอะไร อยากกลับบ้านแล้วว่า แต่กลับแล้วทำไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ติดต่อเจ้านายก็ไม่ได้ เขาก็เจ๊งแล้ว บริษัทที่รับเฮามาเฮ็ดงานเขาก็เจ๊งเนาะ คือเขาบ่รับโทรศัพท์นี่นะ อยู่ในหั้น ในกงสุลนะ ตกกลางคืนนี่ ยามนี่ก็ยามบ่แม่นยามดีเด้นี่ ยามดีก็มี ไปเจอยามบ่ดีเนี่ย แต่มันแพ้ละบารมีแม่ยายสา มันเป็นหยังเนี่ย ตกกลางคืน มื้อคืนที่สองมา มันก็เปิดเพลง ในหั้นมีผู้หญิงอยู่ 28 คน นอนกลุ่มไผกลุ่มมัน จับตู้เว้าซุบซิบซุบซิบ จักเขาเว้าหยังกัน ของแม่ยายสาเฉย มึงเว้าไปเลย กูบ่สนใจมึง เฮ็ดหยังกินกันแล้วก็ล้างถ้วยล้างชาม เกิดขึ้นมาก็ตัวไผตัวมัน บัดนี้เฮาก็นอนโฮมกัน หานอนเฮาบ่มีห้องนอนเด้ เฮานอนตรงออฟฟิศที่ว่าพวกพนักงานเพิ่นเฮ็ดงาน เวลาเพิ่นกลับบ้านเพิ่นก็เก็บตัว เฮาก็เอาผ้า เอาหยัง บ่มีหมอนหรอก ก็ไปนอนจั่งซั้นแหละ นอนกับพื้นเพิ่นนั่นแหละ ออฟฟิศเพิ่นนั่นแหละ บัดนี้ไอ้ยามกงสุลนั่น ไอ้ยามอยู่หั่นมันก็อันตราย มันว่ามันได้เย็ดหมดทุกคนเนี่ย มันก็จักมันเป็นหยัง มันเปิดแต่หนังวิดีโอเซ็กซ์เด้ทีนี่ เปิดอยู่หั่น โอ้ย นึกขึ้นได้ มันผู้ใดจะไปเบิ่ง มีแต่แม่ญิงหั่น ผู้ใดไปเบิ่งหนังเซ็กซ์ เอาแต่กันอยู่หั่นเนี่ย ใส่รวมอะ เวลาก็บ่เว้าหยังดอก เฮาเป็น เฮา หม่องนั้นยังบ่เห็นมีคนเว้า เฮาก็บ่ต้องเว้า บัดนี้ ตกกลางคืนแม่ยายสาหลับ มันก็บ่มี แม่ยายสามีความรู้สึกว่าบักนี้มันยามบ่ดีเด้ มันต้องมีหยังเกิดขึ้นเด้ ก็ไปเอามีดน้อยมาพกใส่กางเกง หัวกางเกงยีนไว้นะ นอนก็นอนกางเกงยีนเสื้อยืดนั่นแหละ เสื้อเชิ้ตนั่นแหละ บัดนี้พอฮู้เมื่อขึ้นมา บักนั่นมานอนค่อม กำลังเปิดซิปกางเกงยีนของแม่ยายสานะ ไอ้เฮาก็ละเมอขึ้นได้ ฮู้ว่าอิหยังนอนอยู่ข้าง เอามีดออกจากเอวมา พี่จะทำอะไร เอ้า จะทำอะไรคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไร เอ้า พี่จะทำอะไร พี่ทำนะ พี่ได้ฉันเป็นเมียนะ ทุกคนผมได้เป็นเมียเขาไม่มีคำพูด แต่คุณทำไมต้องพูดด้วย ทำไมอ่ะ คนไทยด้วยกัน ก่อนฉันจะเป็นอะไร ฉันขอสู้ก่อนนะพี่นะ สู้ก่อนนะ เพราะฉันก็ผ่านที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านโดนเขา เจ้านายก็เอาปืนยิง เจ่อหัวมาแล้ว ยังพี่ยังจะมาข่มขืนฉันอีก โอ้โห มันไม่เกินไปเลย คนไทยด้วยกันเนี่ย ผมไม่สนใจ ผมได้ทุกคนที่ไหนนี่ เอ้า พี่ไม่สนใจ เอา พี่ลองสิ ลองทำดูสิ อยากได้ได้ เอาไปเลย แต่พี่เก็บก่อนนะ ระวังพี่อยู่เมืองไทยลูกสี่ห้าคน ฉันไม่มีใครนะ พ่อแม่ฉันก็ไม่มี เงินฉันก็ไม่ได้ยืมใครมา เห็นไหม ลองทำไปเลย อยากจะฆ่าตัวเองทำไปเลยนะ อยากจะทำเนี่ย ฉันคนหนึ่งนะ แน่คนหนึ่งนะ พี่ลองทำสิ ฉันไม่มีลูกเมืองไทย ฉันไม่ได้ยืมเงินใครไง เงินก็เงินฉันที่ส่งมาต่างประเทศ คลานง่อยๆ ออกจากแม่ยายสาไป บ่ทันได้เฮ็ดหยัง แค่เปิดซิปกางเกงนะว่าจั่งซี้ ตกตอนนั้นมันได้ย้าย บัดนี้หมู่มันก็มาหานี่ คุณทำเรื่องไม่ดี อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี ไปทำเรื่องอะไร เอ้า ทำไมคนไทยด้วยกันต้องข่มเหงด้วย มาข่มเหงใคร ไม่มาข่มเหง มาข่มเหงอีสานั่นเหรอ มึงฝันไปก็แล้วกันนะ ก่อนกูจะตาย นึกอยู่ในใจ มันเกินไป เออ ฉันไม่ใช่คนที่จะมาทำฉันได้ง่ายนะ หัวหน้าก็ขนาดผู้เจ้าของเจ้านายก็ยังเอาปืนจี้หัวมา แล้วมาเจอเพื่อนคนไทยด้วยกันยังจะมาเย็ดอีกเหรอ ฮะ มึงฝันไปก็แล้วกันนะ บอกว่าไอ้สัตว์ นึกอยู่ในใจ มันก็เลยกลายเป็นนี่แหละ เรื่องราวที่ว่าคนไทยในซาอุดีเป็นยังไง มันก็เลยแบบที่ว่า เรื่องราวของแม่ยายสา จบไว้ส่ำนี้เด้อ ตอนนี้บ่ทันได้โดนข่มขืน มันก็เลยขอเวลา สวัสดีจ้ะ